สวัสดีครับเพื่อนชาวเกษตรครับวันนี้ไร่อัฑฒ์ฐอภิชัยนะครับ หรือว่า ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองภาคใต้นะครับ จะพามาดูครับบ่อที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ที่มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าเราเลี้ยงขนาดไหนเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้ก็เราเริ่มซื้อพ่อแม่พันธุ์มาประมาณ50 คู่นะครับ แล้วเราก็มาขยายกันนะครับ บ่อนี้ก็กว้าง2 เมตร 50ครับ ยาว6 เมตร ก็มีพ่อแม่พันธุ์อยู่ประมาณตอนนี้ก็ ประมาณสัก 2,000 ตัวนะ นี่ เราก็เก็บไข่2 วันเก็บครั้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไซส์พ่อแม่พันธุ์ที่เราก็แบ่งไปเรื่อยนะครับ ใครมาขอไปทำพันธุ์เราก็แบ่งกันไปนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นบ่อ อนุบาลลูกหอยครับ ที่เกิดไปได้1 เดือนนะครับ บ่อนี้ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ใช้น้ำประปาภูเขานะครับ แล้วก็น้ำจากฝนนะครับ ที่ว่าอยู่ชายคาครับน้ำจะไหลลงมานี่ทั้งหมดนะครับ เป็นการเปลี่ยนน้ำไปในตัวนะครับ นี่ครับ ช่วงแรกที่เราเลี้ยงก็ตายเยอะครับ เพราะว่าเขา น็อกน้ำฝนนะครับ เราสั่งพ่อแม่พันธุ์มานะครับ บางที พ่อแม่พันธุ์ก็ เขาเลี้ยง อยู่ในร่มนะครับ ก็เลยอาจจะไม่แข็งแรง เราก็เลย นำมาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยโดยให้ พ่อแม่พันธุ์เขา ทนกับสภาพอากาศนะครับ จนได้ลูกที่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ เราไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำฝนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทนต่อสภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์เหรียญ5เหรียญ10นะครับ ที่ เรา พร้อมจำหน่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เราเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ อาหารที่เราเลี้ยงก็จะเป็นพวกผักบุ้งผักโขมนะครับ ใบหม่อน ใบตำลึง ผักต่างๆนะครับ ที่เราปลูกในไร่นะครับ ที่เหลือ จากการขายครับ เราก็เอามาหั่น ให้กินนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ค่าอาหารเราแทบไม่มีเลยดีกว่าครับ ค่าอาหารนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจครับอยากได้ เคล็ดลับในการไปเลี้ยงนะครับไม่ให้หอยตายนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปูนนะครับ บ่อปูนกว้าง2.50 เมตรยาว6 เมตรนะครับต่อล็อกนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ผมเลี้ยงมาได้ประมาณสัก8 เดือนนะครับก็ ขายไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยรุ่นที่2รุ่นที่3แล้วนะครับอันนี้ที่เราเพาะพันธุ์จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูครับบ่อพะยางนะครับที่เรา เลี้ยงไว้กลางแจ้งเลยนะครับ ทดลองเลี้ยงไว้กลางแจ้งนะครับที่เป็นบ่อพะยาง นี่ครับ เราปล่อยไว้ประมาณสัก500 ตัวนะครับนี่ครับ ผลก็โอเคนะครับไม่มีตายเลยนะครับ สีเขาสวยนะครับอยู่กลางแจ้ง บ่อนี้ผมไม่ได้ทำระบบน้ำล้นนะครับ ก็คือ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยครับก็คือเอาน้ำใส่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีการถ่ายน้ำนะครับลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงครับแต่ว่าเราเลี้ยงแบบว่า ไม่ให้หนาแน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อเพาะพันธุ์นะครับที่เราเพาะไว้ ข้างหลังบ้านนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นบ่อเพาะพันธุ์นะครับ ที่เรา เพาะไข่ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือบ่อเพาะพันธุ์นะครับ นี่ครับไข่เขาเริ่มแตกแล้วครับนี่ครับ พอนั่นเราก็จะเลี้ยงเขาไว้ในนี้ครับ เอาแหน่ให้กินครับเนี่ยครับตัวเล็กเยอะแล้วนะครับนี่ครับ แต่เดี๋ยวเราก็พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเราก็จะไปลงในบ่อ พะยางนะครับ นี่ครับ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ลูกเขาจะออกมาเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นหอยที่เรา ไข่หอยที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับแบบว่า ลูกเขาเกิดมาจะแข็งแรงมากนะครับเราก็ มีอัตราการรอดสูงมากนะครับนี่ครับอันนี้ผมไปพามาดูอีกบ่อครับ อันนี้เป็นบ่อที่เรา อยู่กลางแจ้งนะครับไม่ได้กางร่มไม่ได้ทำร่มทำอะไรนะครับนี่ครับ โดยเอาแหนแดงใส่เลย นี่ครับเขาก็เริ่มไข่กันนะครับอันนี้เป็นไซส์ เหรียญ10 บาทนะครับ นี่ครับน้ำจะตื้นมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไซส์เหรียญ10ครับใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับนี่ครับเป็นไซส์หนุ่มสาวนะครับที่เราทดลองเลี้ยงนะครับ ไว้กลางแจ้งเลยครับอันนี้ เพื่อนๆคนไหนครับสนใจนะครับอยากจะทดลองเลี้ยงนะครับหรือว่า เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ เลี้ยงไว้กินเองก็อร่อยนะครับทำเมนูได้หลายอย่างนะครับประหยัดครับช่วงนี้ เศรษฐกิจนี้ไม่ค่อยนั่นครับต้องเลี้ยงไว้กินเองครับ เหลือจะกินเราก็ขายนะครับ ก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ถ้าสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับยินดีให้ความรู้ครับให้คำปรึกษานะครับแบ่งปันความรู้กัน นี่ครับ นี่ครับ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝนแล้วนะครับ อันนี้ก็บังแดดให้เขานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าที่นี่หอยจะแข็งแรงมากนะครับตอนนี้เขาจะ ภาวะ สู้ได้ทุกสภาพ อากาศแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราได้พ่อแม่พันธุ์ที่แข็งแรงมาแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเรามีแบ่งปันนะครับ หรือจะสอบถามกันก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ